Krysrain นะครับชะตากรแห่งความไม่หยุดนิ่งนะครับที่บอกได้เลยว่าตอนออกมาแรกๆเนี่ยผมบอกได้เลยครับว่ามันโคตรกากนะครับ deck ก็แพงนะครับแถมการเล่นให้มันเก่งนะครับค่อนข้างยากครับแล้วก็มันไม่ค่อยสมกับราคาสุดแพงของมันสักเท่าไหร่นั่นเองครับแต่แน่นอนว่าผ่านมาถึง patch box ห้านะครับบอกตามตรงว่า deck มันค่อนข้างเสถียรขึ้นมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฟรานเซตนะครับที่เป็นยุยกะเวอร์ชันเกรดสองที่แห่ต้นเกมได้นะครับหรือตัวทำ wave นะครับที่โผล่มาในบล็อกสี่และตัวสุดท้ายนะครับอย่างทอนาม่าครับที่ช่วยปูบอร์ดให้เราได้นะครับที่โผล่มาในบล็อกห้านะครับเรียกได้ว่า sup ที่อยู่ต่างบล็อกกันนะครับมาผสานใน Krysrain นะครับแข็งแกร่งยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับเอาจริงๆ Krysrain นะครับถึงแม้มันจะเป็น deck สาม wave ก็เถอะครับแล้วก็เพิ่งมีสี่ wave ไม่นานนะครับแต่ว่ามันก็เป็นอีกหนึ่ง deck นะครับที่ค่อนข้างที่จะเก่งไม่น้อยเหมือนกันครับเพราะว่ามันตีสอง cri ได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับถ้าเกิดเรามี unit ที่มีชื่อต่างกันในสนามต่างชื่อกันหมดเลยนั่นเองนะครับก็ถือว่าเก่งไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับสำหรับ Krysrain นะครับและแน่นอนครับว่า Krysrain เองก็ยังมี Divine Skill สุดแข็งแกร่งนะครับในการที่เมื่อตีเสร็จนะครับดีด rear guard ของเราทุกใบขึ้นมือนะครับเพื่อที่จะ call การ์ดหนึ่งใบนะครับลงมานั่นเองครับและ unit ตัวนั้นนะครับจะเพิ่มหรือลด power กับ cri นะครับให้เท่ากับ van นะครับสมมติว่า van เรานะครับตีร้อยล้านนะครับสอง cri นะครับ unit ที่ call ลงมาจาก Divine Skill ก็ตีร้อยล้านสอง cri นะครับก็ถือว่าเจ๋งไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่า deck นี้ผมไม่มีหรอกครับผมเองก็ยืมลูกดิสของผมอีกเช่นเคยนะครับอย่างน้องบอสชาวล็อกโนหนึ่งครับแน่นอนครับว่าน้องบอสเองก็ให้อะไรนะครับให้ผมลองแก้ตามอิสระเลยนั่นเองครับแน่นอนว่าอันนี้ก็คือ list ของผมกับน้องบอสนะครับที่ลองแก้ดูคร่าวๆนะครับก็ถือว่าเจ๋งไม่น้อยเหมือนกันนะครับกับ Krysrain นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเรามาดู deck profile ของ Krysrain เวอร์ชันของผมกับน้องบอสแล้วกันนะครับว่าจะเฟียวเงาะแค่ไหนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับเรามาเริ่มที่ ride deck กันก่อนนะครับแน่นอนอยู่แล้วครับก็คือ Krysrain นะครับอควานะครับเซตหน้าวิลิสตานะครับแล้วก็ไรเดครสนะครับไรเดครสจะได้ก็ต่อเมื่อเราทำการ ride นะครับก็เอาการ์ดไปเนี้ยจาก ride deck ครับไปแปะใน Crest zone ครับถ้าเกิดเราเริ่มหลังได้ Energy Charge สามหน่วยครับโดยเรามีจี้สูงสุดได้แค่สิบหน่วยไม่สามารถเกินได้มากกว่านี้ครับและทุกๆ ride phase เราจะได้ชาร์จสามจี้ครับแล้วก็มี Text Act once per turn จ่ายเจ็ดจั่วหนึ่งนั่นเองนะครับเนื่องว่า deck นี้ไม่ fix ตัวเริ่มนะครับก็คือใช้ตัวเริ่มอะไรแล้วแต่เราเลยนั่นเองนะครับเซตหน้านะครับถ้าเกิดโดน Top Idol Aqua ride ทับครับก็ทำการ soul blast หนึ่งเพื่อเปิด top card เจ็ดใบเพื่อเอา unit การ์ดนะครับที่เป็นเกรดสองหรือสูงกว่าของเราหนึ่งใบครับขึ้นมือจากนั้นสับกองนั่นเองนะครับส่วน Top Idol Aqua ครับเมื่อนี้ถูก unit ที่ติดเผ่า Mermaid ทำการ ride ทับครับเปิด top card ห้าใบครับแล้วเลือก unit การ์ดนะครับเกรดสองหรือสูงกว่าหนึ่งใบครับนำขึ้นมือจากนั้นสับกองนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเทคสอง สองตัวนี้เหมือนกันครับ search เกรดสองนะครับหรือ Persona ครับเพื่อมาทำ combo ต่อนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น ride line สามัญใหม่ของชมพูเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับอย่างชะตากรแห่งความไม่หยุดนิ่ง Krysrain นั่นเองนะครับเทคแรกครับ Act Vanguard once per turn ครับ ซี บี หนึ่ง ครับเลือกกดเทคอย่างใดอย่างหนึ่งครับในสาม sub text นี้ครับแต่ถ้าเรามี unit ต่างชื่อกันสี่ใบหรือมากกว่าครับใช้ สอง อย่างแทน หนึ่ง อย่างครับและถ้าเกิดเรามี unit ต่างชื่อกัน ห้า ใบหรือมากกว่าให้กดเทคทั้งหมดครับอย่างแรกครับคือจั่วหนึ่งกับชาร์จสาม Energy อย่างที่ สอง เลือก unit ของเรา หนึ่ง ใบปัด หมื่นห้าพัน ครับอันนี้เลือกให้ตัวมันเองก็ได้เหมือนกันนะครับกับอย่างที่สามครับจนจบ turn นี้ครับ unit นี้ critical บวกหนึ่งครับก็ตีสอง cri เลยนั่นเองนะครับแล้วก็มีเทคสุดเจ๋งอย่าง Divine Skill นั่นเองครับก็คือเมื่อจบ battle ที่ unit โจมตีใส่ unit เกรดสามหรือสูงกว่านะครับนำ rear guard ของเราทุกใบนะครับ กลับขึ้นมือครับและเลือกการ์ดหนึ่งใบนะครับที่อยู่บนมือเราที่เป็น unit card ครับ call ลงช่อง rear guard ครับและจะจบ turn unit นั้นนะครับจะได้ critical กับ power นะครับเพิ่มหรือลดอ่ะให้เท่ากับ unit นี้นั่นเองนะครับก็สมมติว่ากด Divide Skill ใช่ไหมครับแล้วก็ดีด rear ทุกใบกลับขึ้นมือแล้วเรา call คริสเรนนะครับสมมติว่าคริสเรนตัวนี้ตี สามหมื่นสามพัน สองคีนะครับคริสเรนตัวที่ call ลงมาจาก Divide Skill ก็จะ สามหมื่นสามพัน สองคีนั่นเองนะครับก็ไม่ซับซ้อนเลยนั่นเองนะครับก็นี่แหละครับก็คือ ride deck ของ deck คริสเรนนั่นเองนะครับหลังจากได้ ride line สามัญใหม่อย่างเซน่ากับความมาแล้วทำให้ deck มันเสถียรขึ้นเยอะเลยนั่นเองนะครับต่อมาครับในส่วนของ main deck นะครับแน่นอนอยู่แล้วครับก็คือชะตากรแห่งการไม่หยุดนิ่งนะครับคริสเรนนะครับเหตุผลที่ติดไว้สามใบก็คือเอามา persona ride นั่นแหละครับกระเทคของมันนะครับ Act Vanguard once per turn ครับ ซี บี หนึ่งครับเลือกกด sub text อย่างใดอย่างหนึ่งครับแต่ถ้าเรามี unit ต่างชื่อกันสี่ใบหรือมากกว่ากดได้ สอง อย่างครับแต่ว่าถ้าเกิดต่างกันหมดเลยนะครับก็กดได้ทุกเทคนะครับอย่างเช่นจั่วหนึ่งชาร์จสามจี้เลือกในหนึ่งใบบวก หมื่นห้าพันนะครับจนจบ turn นี้การ์ดนี้จะตีสอง cri นะครับเรียกได้ว่าตีสอง cri ได้ตั้งแต่อีกฝ่ายเกรดสองซะด้วยซ้ำนะครับกับ Divide Skill นะครับหลังจากที่ตีใส่ unit เกรดสามหรือสูงกว่าเสร็จนะครับก็ดีด rear ของเราทุกใบกลับขึ้นมือครับเพื่อที่จะ call การ์ดหนึ่งใบครับและการ์ดใบนั้นที่ call ลงมาครับ unit ตัวนั้นนะครับจะได้รับ power เพิ่มหรือลดนะครับเท่ากับค่าพลังของ unit ตัวนี้ที่ยืนอยู่ณขณะนี้นั่นเองนะครับตอนแรกล้อว่าเป็น deck สาม wave นะครับแต่ตอนนี้ก็ถือว่าเสถียรขึ้นเยอะแล้วนั่นเองนะครับและแน่นอนว่าการ์ดใบนี้ก็สามารถ search ได้จาก text ของเซนากับอควาด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เหมือนกับหยิบ persona ฟรีเลยนั่นเองนะครับเกรดสองไปต่อมานะครับแน่นอนแล้วครับของสามัญของ nation ชมพูนะครับที่ในที่สุดก็มาอยู่ใน deck ของมันสักทีนะครับอย่างเจ้าฟรานเซตนั่นเองนะครับติดไว้สี่ใบนะครับเทคของมันนะครับก็คือ auto rear guard นะครับเมื่อนี้ power นะครับเพิ่มขึ้นจาก text act ของ vanguard ของเราที่เป็นเกรดสามสูงกว่าที่ติดชื่อคริสเรนนะครับเลือก vanguard ของเราหนึ่งใบครับแล้ว vanguard ตัวนั้นได้รับ power ปัดหมื่นจนจบ turn นั่นเองนะครับสมมุติว่าคริสเรนนะครับชี้พลังให้ฟรานเซตนะครับฟรานเซตก็จะยืน สองหมื่นห้าพัน ใช่ไหมนะครับฟรานเซตนะครับก็จะชี้ให้คริสเรนบวกเพิ่มอีกหมื่นเป็นตี ยี่สิบสาม นั่นเองนะครับค่าเทคสองมันครับที่เป็นเทคโคตรสามัญนะครับก็คือไม่หนีโจมตีครับเลือก unit ของเรากี่ใบก็ได้ครับและถ้าเกิดเราเลือก unit สามใบหรือมากกว่านะครับที่ชื่อต่างกันนะครับ unit นี้ power ปัด ห้าพัน ครับแต่ถ้าเราเลือก unit ต่างชื่อกัน สี่ ใบหรือมากกว่าครับเมื่อจบ battle นะครับเราสามารถดีด rear guard ของเรา หนึ่ง ใบกลับขึ้นมือได้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเทคที่เก่งมากๆครับประดุจดังยุยกะเวอร์ชันแห่ต้นเกมได้นะครับและเป็นยุยกะแบบไม่ใช้ soul เลยนั่นเองนะครับติดไว้ สี่ ใบแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าเป็นตัวตีของคริสเรนนั่นเองนะครับเกรดสองใบต่อมาครับที่เป็น sub คริสเรนนะครับตัวใหม่ล่าสุดจาก patch box ห้าเลยก็ว่าได้ครับอย่างเจ้าโทมาน่านั่นเองครับเทคของมันครับเมื่อนี้เข้าสู่ช่อง rear guard นะครับถ้าสมมุติว่า vanguard ของเราครับเป็นคริสเรนเกรดสามหรือสูงกว่าครับ soul blast การ์ดสองใบครับที่มีชื่อต่างกันนะครับจากนั้นเลือกการ์ดเกรดหนึ่งของเราหนึ่งใบที่ไม่ใช่ Sentinel ครับช่วยฝ่ายดูนะครับและถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่มี rear guard ที่ชื่อเหมือนกับการ์ดใบที่เราหยิบไปนะครับอยู่ในสนามครับต้อง call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard นะครับและ unit ตัวนั้น power ปัด ห้าพัน จนจบ turn จากนั้นสับกองนะครับกระเทคสองมานะครับเมื่อนี้โจมตีครับถ้า vanguard ของเรานะครับเป็นคริสเรนเกรดสามหรือสูงกว่าครับแล้ว vanguard อีกฝ่ายครับเป็นเกรดสามหรือสูงกว่ากับนี้ power ปัด ห้าพัน จนจบ battle นั่นเองครับความเก่งของการ์ดใบนี้ก็คือมันสามารถ search เกรดหนึ่งตัวไหนลงมาก็ได้ครับแล้วก็สามารถปัดตัวนั้นให้เป็นตัว boost สิบสาม ได้เลยนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นโอปาริสนะครับ search persona ได้นะครับหรือยุ้ยนะครับหรือตัว boost ชะตากรนะครับกรณีที่หาไม่เจอนะครับแล้วก็ตัวทำ wave นะครับพูดง่ายๆคือมันสามารถ search เกรดหนึ่งใน deck เราได้เกือบหมดเลยครับและเปลี่ยนตัวนั้นให้เป็นตัว boost สิบสาม ได้ครับถือว่าโคตรเจ๋งโคตรอัจฉริยะนะครับและก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับถ้าเกิดการ์ดเนี้ยถูก call มาจาก text ของ Divide Skill นะครับก็เพิ่ม wave ให้กับคริสเรนได้อีกหนึ่ง wave เนี่ย ง่ายๆเลยนั่นเองครับเพราะว่ามันใช้ soul นั่นเองครับถือว่าเจ๋งน้อยเหมือนกันครับและก็เริ่มหลังก็เป็นตัวตี สิบห้า นั่นแหละครับเก่งไม่น้อยเหมือนกันกับตัวนี้ครับที่มาซับ Krysrain ให้ปูบอร์ดได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซับเก่าแก่ของ Krysrain นะครับที่ใส่ติดไว้ดีกว่าไม่ใส่นั่นเองครับอย่างเจ้าอาร์เนสนั่นเองนะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับถ้า vanguard เราเป็น Krysrain เกรดสามหรือสูงกว่าครับจ่ายค่า cost ซี บี หนึ่ง และ Energy Blast สามนะครับเพื่อเปิด top card ห้าใบครับจากนั้นเลือก call การ์ดหนึ่งใบครับที่มีชื่อต่างกับการ์ดที่อยู่ในช่อง vanguard หรือ rear guard ของเรานะครับ call ลงช่อง rear guard จากนั้นสับกองนั่นเองนะครับแล้วก็เทคสุดท้ายครับเมื่อนี้โจมตีใส่ unit เกรดสามหรือสูงกว่านะครับแล้วจากนั้นนะครับเราทำการเลือก unit ของเราสี่ใบนะครับถ้า unit ที่เลือกสี่ใบนะครับมีชื่อต่างกันนะครับกับนี้ power บวกหมื่นจนจบ battle นั่นเองนะครับตัวช่วย call board อีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับแต่ติดอยู่ที่ว่าตัวใหม่ผมว่าค่อนข้างสารพัดประโยชน์กว่านะครับไอตัวนี้คือนอกจากจะจ่าย blast ไม่พอนะครับยังจ่ายจี้นะครับซึ่ง deck นี้ก็การใช้จี้เอาไปใช้กับอย่างอื่นดีกว่าครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ text ของตัว boost สามัญชะตากรนะครับหรือตัวทำ wave นะครับข้อดีของมันนะครับก็คือสมมติว่าบนมือเรามีนะครับตัวนี้ครับแล้วเรากด Divide Skill ก็สามารถ call ตัวนี้ได้ครับเพื่อช่วยปูบอร์ดทำ wave ที่ ห้า ได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับแถมยังเป็นตัวตี ยี่สิบ ตอนเริ่มหลังอีกครับก็ถือว่าไม่แย่ขนาดนะครับถ้าเพิ่มมาก็ สามสิบนะครับก็ติดเผื่อไว้ก่อนสองใบนะครับตัวต่อมาครับนี่ติดไว้ใบหนึ่งพอนั่นเองครับกับน้องคนนี้นั่นเองนะครับเทคของน้องคนนี้ครับเมื่อนี้โจมตีครับถ้า vanguard เราเป็น Krysrain เกรดสามหรือสูงกว่าครับเราทำการเลือก unit ของเราสี่ใบครับถ้า unit ที่เลือกสี่ใบนะครับมีชื่อต่างกันครับ unit นี้ power บวกหมื่นจนจบ turn นะครับก็เป็นตัวตี สองหมื่น แบบง่ายๆครับการ์ดเนี่ยก็คือเจ้า อาร์ เอส นะครับที่มีแค่เทคเดียวนั่นเองนะครับเก่งใช้ได้ครับเพราะว่าการ์ดนี้เอามาเริ่มก่อนก็ตีออก สองหมื่น แล้วนั่นเองครับหรือ turn เพิ่มมันก็ตี สามหมื่น แบบง่ายๆนะครับ Cycle G นะครับติดไว้สี่ใบเลยครับสำหรับ deck นี้นะครับเทคของมันครับเมื่อการ์ดเนี้ยเข้าสู่ช่อง guardian จากบนมือเราครับหรือถูกทิ้งจากมือเป็นค่า cost ในการ ride จากใน ride deck ครับใช้ค่า cost เป็น ซี บี หนึ่ง หรือ Energy Blast สามครับเพื่อจั่วการ์ดหนึ่งใบครับก็เทคต่อมาครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับถ้าเรา Persona ride ใน turn นี้นะครับสามารถจ่ายค่า cost เป็น ซี บี หนึ่ง หรือ Energy Blast สาม ได้นะครับเลือก unit ของเราหนึ่งใบครับอันนี้เลือก van ได้นะครับจากนั้นจนจบ turn ครับ unit ตัวนั้น power ปัด ห้าพัน ครับและถ้าเกิดเราชี้ให้ rear guard นะครับจนจบ turn นะครับให้ดีด rear guard ใบนั้นกลับขึ้นมือนั่นเองนะครับซึ่งเหตุผลที่น้องบอสนะครับติด Cycle G ไว้และรวมถึงผมด้วยนะครับเพราะว่า deck เนี้ยครับผมมองว่ามันต้องการการการ์ดแบบ Extra Draw นะครับเพราะว่า deck เนี้ยลองเล่นมาจริงๆครับมือทิปค่อนข้างเยอะนะครับกับเทคสองของมันนะครับที่ในเคสที่เราไม่มีฟรานเซนนะครับมันก็ถือว่าเป็นยุยกะทิปได้นั่นเองครับแต่ว่าในการที่ต้องจ่าย ซี บี หรือ Energy Blast สามนั่นเองนะครับถือว่าเก่งไม่น้อยเหมือนกันกับ Cycle G นั่นเองครับ Cycle เกรดสองใบสุดท้ายที่ใส่ใน deck นี้ครับก็คือเจ้านี่เลยครับอย่างตัวชาร์จจั่วนั่นเองครับเทคของมันครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับ soul charge หนึ่งครับจากนั้นเราสามารถเลือกจ่ายค่า cost ซี บี หนึ่ง เพื่อจั่วการ์ดเพิ่มอีกหนึ่งใบได้นั่นเองนะครับก็เทคต่อมาครับเมื่อนี้ทำการโจมตีใส่ unit เกรดสามหรือสูงกว่าครับถ้าใน soul ของเรานะครับมีการ์ดที่ชื่อเหมือน vanguard ครับ unit นี้ power ปัดเพิ่ม ห้าพัน จนจบ battle นั่นเองนะครับยังไงเราก็โอกาสหลุดเพอค่อนข้างน้อยนั่นเองนะครับตอนเริ่มหลังก็จะไปตีออก ยี่สิบห้า ตอน persona ได้นั่นเองครับก็ถือว่าเป็น choice ที่ไม่แย่ขนาดนั้นก็เทคของมันในการ soul charge แล้วก็ blast จั่วนะครับก็คือเพิ่มมือได้ก็ text soul charge ของมันนะครับก็สามารถที่จะกด text ของเจ้าซับอย่างทอนามาได้ด้วยนั่นเองนะครับก็ถือว่าเก่งมากๆเลยครับกับ Cycle charge จั่วนั่นเองนะครับอันนี้แล้วแต่คนนะครับว่าจะถอด อาร์ เอส แล้วไปใส่ตัวนี้เพิ่มอันนี้ก็แล้วแต่ได้เลยนั่นเองนะครับแต่ติดไว้สองใบนั่นแหละครับเพราะว่าโดยส่วนตัวไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นนั่นเองนะครับมาในส่วนของเกรดหนึ่งกันบ้างดีกว่าครับแน่นอนอยู่แล้วครับก็คือ ตัวทำ wave ของ deck นี้นะครับอย่างโรเชลนั่นเองนะครับเทคของน้องครับเมื่อ vanguard ของเราที่เป็นเกรดสามหรือสูงกว่าที่ติดชื่อคริสเรนทำการโจมตีครับจ่าย Energy Blast สามหน่วยครับแล้วเอาการ์ดใบนี้เข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบครับถ้าสมมติว่าเราไม่มี rear guard นะครับที่ stand จากความสามารถการ์ดใน turn นี้ครับเลือก rear guard ของเราหนึ่งใบครับที่ถูกเลือกจากความสามารถของ vanguard ที่เป็นเกรดสามหรือสูงกว่าที่ติดชื่อคริสเรนนะครับแล้วก็จับมันลุกนั่นเองนะครับก็เป็นตัวทำ wave ที่ สี่ ของคริสเรนนะครับแบบไม่ต้องพึ่ง Divine Skill นั่นเองนะครับซึ่งแน่ว่าความเก่งของน้องโรเชลก็คือทำให้ฟรันเซตครับตีได้อีก wave หนึ่งนั่นเองนะครับเพราะว่ายังไงฟรันเซตโดนเลือกจากคริสเรนก็จะตีออก ยี่สิบห้า อยู่แล้วใช่ครับแล้วตีไปก็เป็น สามสิบ ใช่ไหมครับแล้วก็ลุกจากน้องโรเชลอีกครับก็จะตี stack ห้าพัน ได้อีกครับก็เป็นตีออกอยู่ที่ สามสิบห้า นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ทำให้ฟรันเซตนะครับปั่น wave ไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็ตีแรงยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกตั้ง ห้าพัน นะครับถือว่าเก่งมากๆนะครับต่อมานะครับก็คือ boost สามัญชะตากรนะครับของ deck คริสเรนนะครับก็คือน้องคนนี้ครับเทคของน้องครับ call ช่อง rear guard ครับเมื่อ unit นี้ทำการ boost นะครับถ้า vanguard ของเราครับเป็นคริสเรนที่เป็นเกรดสามหรือสูงกว่าครับ unit นี้ power ปัด ห้าพัน ครับเป็นตัว boost สิบสามนะครับกระเทคสองครับ auto ช่อง rear guard ครับเมื่อ unit นี้ครับทำการ boost ให้กับ vanguard เกรดสามที่ติดชื่อคริสเรนอยู่ในชื่อการ์ดนะครับทำการเลือก unit ของเรา สี่ ใบนะครับและถ้าเกิด unit ที่เลือก สี่ ใบนะครับมีชื่อต่างกันครับจ่าย สาม Energy ครับจากนั้นครับอีกฝ่ายนะครับจะต้องปาการ์ดจากมือนะครับสามใบที่มีเกรดต่างกันนะครับถ้าเกิดอีกฝ่ายไม่ปา พี จี นั่นเองนะครับจ่าย สาม จี นะครับเพื่อที่จะบังคับอีกฝ่ายให้ปา พี จี นั่นเองครับแต่ถ้าอีกฝ่ายไม่ปา พี จี อีกฝ่ายต้องปาการ์ดเกรดต่างกัน สาม ใบในการการ์ดจากบนมือนั่นเองครับก็เรียกว่าเป็นการที่เก่งมากๆครับเรียกว่า boost van นะครับเพื่อที่จะบังคับให้อีกฝ่ายใช้ พี จี บนมือครับแต่ถ้าอีกฝ่ายไม่ใช้ พี จี บนมือก็ต้องเอาการ์ดที่มีเกรดต่างกันสามใบจากบนมือไปการ์ดแล้วก็เรียกว่าอีกฝ่ายต้องเสียมือสามใบในการการ์ดใบนี้เลยครับหรืออาจจะมากกว่าสามใบซะด้วยซ้ำนั่นเองนะครับซึ่งแน่ว่าติดแค่สามใบพอนะครับเอาไปที่ไปใส่ combo piece อื่นๆบ้างนั่นเองนะครับตัวต่อมานะครับสามัญแห่ง nation ชมพูนะครับก็แน่นอนนะครับก็คือน้องยุ้ยนั่นเองนะครับติดไว้สามใบครับยุยกะของเราครับเทคแรกครับ auto rear guard once per turn ครับเมื่อมี unit call ลงมาคอลัมน์เดียวกับ unit นี้ครับถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรดสามหรือสูงกว่าจนจบ turn unit นี้ปัด ห้าพัน ครับก็เป็นตัว boost สิบสาม ตอนเริ่มหลังนั่นเองนะครับหรือตอน turn เพลินนั่นแหละครับคาเทคของมันครับเมื่อจบ battle ที่ rear guard ที่อยู่นี้ทำการ boost นะครับ soul blast หนึ่งครับดีด rear guard ที่มัน boost นะครับกลับขึ้นมือได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งในเราความเก่งของมันนะครับก็คือตอนเริ่มหลังนะครับเรามีตัวนี้อยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับแล้ว call ตัวอะไรไม่รู้มาข้างหน้ามันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว boost สิบสาม ง่ายๆเลยครับแล้วตอนต้นเกมครับก็คือเอามา boost ก็ soul blast ดีดนั่นเองครับก็เป็นเทคพื้นฐานของยุยกะอยู่แล้วนั่นเองนะครับความเก่งของการ์ดนี้ก็คือเอามาเล่นคู่กับทอนามาอีกเช่นเคยนะครับถ้าเกิดเราเริ่มหลังแล้ว call ทอนามามาครับแล้วทอนา มากด skill call ยุยไหมครับยุยจะเป็นตัว boost สิบสามใช่ไหมครับแล้วสมมุติว่าถ้าเกิดเรา call ตัวข้างหน้ายุยนะครับตอนเริ่มหลังนะครับก็สมมติเป็นฟันเสร็จแล้วกันเท่ากับว่ายุยนะครับเป็นตัว boost สิบแปดแล้วนะครับถือว่าแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนั่นเองครับก็แน่นอนว่ายุยกะก็ถือว่าเป็นของแบกใน deck นี้ครับเพราะมาหลบบอร์ดได้นั่นเองนะครับติดไว้สามใบพอครับเอาที่ไปใส่อย่างอื่นนะครับเกรดหนึ่งใบต่อมานะครับก็คือ cycle ใบสุดท้ายครับอย่างโอปาริสนั่นเองนะครับที่ของมันครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard หรือ Guardian Circle ครับทำการ move การ์ดจากใน ride deck ของเรานะครับจาก soul หรือ drop ของเรา สอง ใบกลับเข้าสู่ ride deck ในสภาพหงายครับและเทคจะเกิดขึ้นตามช่องที่มันอยู่นะครับเมื่อมันอยู่ช่อง rear guard ครับเลือกการ์ดที่ชื่อเหมือน vanguard ของเรานะครับที่อยู่ใน soul หรือ drop ของเรา หนึ่ง ใบครับจากนั้นดีดขึ้นมือได้เลยครับการ์ดเทคสองครับในช่อง Guardian ครับจนจบ battle ครับ unit นี้ shield ปัดเพิ่มอีก หมื่นห้าพัน ครับก็เป็นตัว shield สองหมื่น นั่นแหละครับเหตุผลที่ติดไว้หนึ่งใบนะครับผมเข้าใจน้องบอสอยู่ครับเพราะว่า deck เนี้ยมันต้องพึ่ง persona ครับเพื่อให้ deck มันตีแรงยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับแน่นอนว่าการวน persona ได้ก็เป็นอะไรที่เจ๋งไม่น้อยครับก็เลยติดหนูตะเภาไว้ครับแต่แน่นอนว่าหนูตะเภาอยู่บนมือก็สามารถเป็น shield สองหมื่น ได้เหมือนกันนั่นเองครับเพราะว่า deck เนี้ยมัน soul blast ไล่ deck ออกไวมากอยู่แล้วนั่นเองนะครับก็ติดไว้ใบหนึ่งพอนั่นเองนะครับต่อมาครับก็คือ พี จี ไม่ทิ้งมือนะครับชื่อต่างไปเลยครับสามใบครับซึ่ง สาม ตัวนี้ก็มีเทคเหมือนกันเป๊ะเลยครับก็คือเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian ครับเลือก unit ของเราหนึ่งใบ unit นั้นจะไม่ถูกทิ้งจนจบ battle ครับแต่ถ้าเรามีมือ สอง ใบหรือมากกว่าครับต้องทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับสมมุติว่าเรามีมือ สอง ใบนะครับก็คือ พี จี ใบนี้กับมืออะไรไม่รู้แล้วเราปา พี จี ใบนี้ไปการ์ดเหลือมือใบเดียวนะครับเราไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือนะครับเป็นการปาการ์ดในช่อง guardian ของ พี จี นั่นเองนะครับเหตุผลที่ติดเป็นชื่อต่าง สาม ใบนะครับเพราะว่าคริสเรนเล่นกับ unit ที่มีชื่อต่างกันในสนามนะครับแน่นอนว่าเราก็ไม่อยากมีเคสที่ว่าแบบเรามีการ์ดชื่อซ้ำในสนามใช่ไหมครับก็คือ play safe เลยดีกว่าครับใส่ พี จี เป็นชื่อต่างไปเลยครับแล้วก็ Sentinel ไปสุดท้ายครับแน่นอนครับคือ Blitz Order สุดเจ๋งอย่าง Elementary Sanctitude นั่นเองนะครับถ้า vanguard อีกฝ่ายครับมีความสามารถ Triple Drive นะครับเราไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือเป็นค่า cost ของ Blitz Order ใบนี้ครับถ้าสมมุติว่า vanguard ของเราครับเป็นเกรดสามหรือต่ำกว่าครับทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับเลือก unit ของเราหนึ่งใบ unit นั้นจะไม่ถูกทิ้งจนจบ battle ครับซึ่งก็เป็น พี จี ในค่าของ Blitz Order เอามากันพวกการ์ดจากมือขอสองใบห้าม Sentinel ห้ามเกรดนั่นเกรดนี้การ์ดนั่นเองครับก็ติดเผื่อไว้หนึ่งใบนั่นเองนะครับต่อมาครับเลกาลิทพีนะครับแน่นอนเลยครับดาบสุดเจ๋งนั่นเองครับเทคของมันง่ายๆเลยครับก็คือเมื่อได้การ์ดใบนี้ครับเลือกกดเทคอย่างใดอย่างหนึ่งครับอย่างแรกจั่วการ์ดสองใบกับเอาการ์ดใบนี้เข้า soul เพื่อที่จะหงาย dam หนึ่งนะครับเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งครับซึ่งการ์ดใบนี้ค่อนข้างเก่งครับแต่ส่วนใหญ่เอามาจั่วสองมากกว่าครับสำหรับ deck นี้นั่นครับเพราะว่า deck เนี้ยมือทิปค่อนข้างเยอะครับก็อยากได้มือมาทำ combo ต่อนั่นเองครับหรือถ้าสมมติว่า dam เราหมดจริงๆครับก็สามารถเลือกกด sub text ของมันอย่างการเข้า soul หรือหงาย dam ได้นะครับต่อมาครับในส่วนของ trigger แน่นอนอยู่แล้วครับก็คือเริ่มจาก Eidos Pharaoh เลยครับความสามารถเพิ่มเติมของ Eidos Pharaoh ครับเมื่อ drive check เจอการ์ดใบนี้ครับเลือกการ์ดจาก drop ของเราหนึ่งใบดีดกลับขึ้นมือครับจากนั้นนะครับเลือก unit ของเราหนึ่งใบ critical บวกหนึ่งครับก็เท่ากับว่าเป็น critical ใบที่เก้านะครับแล้วก็สามารถหยิบการ์ดจาก drop หนึ่งใบของเราขึ้นมือได้ครับไม่ว่าจะเป็น พี จี หรือของทำ combo piece ต่างๆนั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับก็คือ cri ที่มีชื่อต่างกันถึง แปด ใบนั่นเองนะครับอันนี้ไม่ได้มุกนะครับเพราะว่าชื่อต่างกันถึง แปด ใบจริงๆครับแต่นี่เป็นวานิลาเจ็ดแล้วก็คริยาโซหนึ่งใบนั่นเองครับเมื่อจบ battle ที่มัน boost นะครับนำมันเข้า soul ครับแล้วเลือก unit ของเราหนึ่งใบ unit ตัวนั้น power ปัด สองพัน นะครับก็ติดเผื่อไว้หนึ่งใบนะครับซึ่งเดี๋ยวค่อยพูดทีเดียวครับหลังจากโชว์ trigger ทั้งหมดนะครับว่าทำไมถึงใส่ trigger ชื่อต่างนะครับต่อมา draw shield หมื่นสามใบนะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian นะครับถ้า vanguard ของอีกฝ่ายเป็นเกรดสามสูงกว่า shield บัตรเพิ่มอีก ห้าพัน เป็น shield หมื่นนะครับและสุดท้ายก็คือ heal ชื่อต่าง สี่ ใบนะครับเริ่มจาก heal วานิลาสองใบนะครับก็ heal มิโคโตะหนึ่งกับ heal นี้หนึ่งนะครับแล้วก็ heal กัน cri นะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian ครับถ้าสมมติว่า unit ที่ตีมามี cri พื้นฐานเป็น สอง หรือมากกว่า หรือเพิ่ม cri จาก effect card นะครับเป็น สอง หรือมากกว่าครับ shield บัตรเพิ่มอีก หมื่นห้าพัน นะครับเป็น shield สองหมื่นห้าพันครับแล้วก็ heal กัน wave นั่นเองนะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian ครับถ้า unit ที่ตีมานะครับตีเป็นครั้งที่ สอง หรือมากกว่านะครับ unit นี้ shield บวกเพิ่มอีก หมื่นห้าพัน เป็น shield สองหมื่นห้าพัน นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าเหตุผลที่ติด cri กับ heal นะครับมีชื่อต่างกันนะครับเพราะว่าคริสเรนนะครับเล่นกับ unit ที่มีชื่อต่างกันในสนามนั่นเองนะครับแน่นอนว่าอย่างที่ผมพูดในตอน พี จี แหละครับเราก็อยาก play safe อ่ะเนาะเพื่อที่จะไม่ให้มี unit ที่มีชื่อเหมือนกันในสนามเรานะครับเพื่อให้ quest ของคริสเรนนะครับกด text sub text ได้ทุก text นะครับ play safe เลยครับใส่ trigger ที่มีชื่อต่างไปเลยนั่นเองนะครับยกเว้น draw นะครับเพราะ deck เนี้ยมือที่ค่อนข้างเยอะครับการมี draw shield หมื่นค่อนข้างช่วยมากๆครับกัด draw มาช่วยหาของนั่นเองนะครับนี่แหละครับก็คือ deck profile ของชะตากรแห่งความไม่หยุดนิ่งอย่างคริสเรนนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวมาดู combo การเล่นเลยกันนะครับว่ามันจะเฟียวเงาะแค่ไหนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับก็มาสู่ช่วงสาธิต combo การเล่นกับผมทีมอีกแล้วนั่นเองนะครับแน่นอนว่าคริสเรนนะครับมือแรกนะครับจำเป็นต้องมีเจ้าตัวนี้นะครับไปช่วยปูบอร์ดหรือฟันเซตนั่นเองนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับไอ้สองตัวเนี้ยมันสามารถ search จาก text ของพวก ride line อย่างเซนาอาควาได้แล้วนั่นเองนะครับก็อาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้นแต่ว่าเราก็ต้องควร keep ไว้อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ดีนั่นแหละครับส่วนที่เหลือนะครับมัน search ได้จาก skill ของตัวเกรดสองใหม่ในการ fade เกรดหนึ่งลงมาเพื่อปูบอร์ดนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าคลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตสาธิตเป็นการเริ่มก่อนแล้วกันนะครับพอคริสเรนมันตีสอง cri ตั้งแต่อีกฝ่ายไปเกรดสองซะด้วยซ้ำนะครับถ้าเกิดบอร์ดเรา full นะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ ทิ้ง draw trigger ไปเลยครับ แล้วก็ทำการ ride ครับ เป็นเซตหน้า จากนั้นจบ turn จากนั้น damage check ครับ อุ้ย ตัวทำ wave นะครับ แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ Energy Charge สามหน่วยครับ ในเคสนี้เราเลือกทิ้งเป็น Cycle G ไปเลยก็ได้ เพื่อที่จะทำการ ride เป็น Top Idol Aqua ครับ จากนั้นครับกด skill ของ Cycle G ก่อนครับ จ่ายสาม G จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ จากนั้นครับกด skill ของเซตหน้าเลยครับ เมื่อโดน Top Idol Aqua ride ทับครับ Soul Blast หนึ่งเปิด top card เจ็ดใบครับ แล้วก็หยิบการ์ดเกรดสองหรือสูงกว่าที่เป็น unit การ์ดหนึ่งใบขึ้นมือได้ครับ ในเคสนี้ผมเลือกหยิบเป็นตัวนี้แล้วกัน เอามาใช้เป็น combo ปิดนะครับ หรือเราจะเลือกหยิบ Persona ก็ได้ แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยว Persona เดี๋ยวเราก็โจทย์เจอทีหลังได้นี่ครับ ก็สับกองไปนั่นเองนะครับ ฉับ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 แห่ไปเลยก็ได้ครับ มา ขอตัว boost สิบสาม ไปก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ยังเป็นตัว boost แปดพัน อยู่นะครับ แล้วก็ฟรันเซตนะครับ ตัวทำ wave นะครับ แล้วก็นี่ครับ มือเหลือสามนะครับ แต่ไม่เป็นไรทำมาก่อนนะครับ ตีไปเลยครับ สิบแปด นะครับ เช็คครับฟันเซตอีกหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ตีไปครับ สิบแปด แล้วก็ฟันเซตตีออก สิบห้า นะครับ แล้ว skill ฟันเซตก็ดีดตัวนี้กลับนั่นเองนะครับ จากนั้นครับจบ turn ครับ แล้วก็ damage ไปคือคีนะครับอ่ะอีกสักใบกันไซเคิลจี้นะครับ แล้วก็ stand and draw นั่นเองนะครับ ในเคสนี้ผมว่าฟันเซตขึ้นเยอะไปอะทิ้งฟันเซตไปหน่อยก็ได้ แล้วก็ได้ไปเลยครับ เป็นชะตากรแห่งการไม่หยุดนิ่งคริสเรนนั่นเองนะครับนั่นว่าชาร์จ สาม จี ด้วยนั่นเองนะครับแน่นอนว่า skill ของ Aqua ครับ เมื่อโดน unit เผ่า Mermaid ride ทับครับ การ์ดเนี้ยจะเปิด top card ห้าใบแทนนั่นเองนะครับ ก็คือไม่ได้เปิด เจ็ด แล้ว เปิด top card ห้าใบครับ แล้วเลือก unit เกรดสองหรือสูงกว่า หนึ่งใบขึ้นมือได้นะครับ ในเคสนี้เราก็หยิบ Persona ขึ้นได้เลยนะครับ จากนั้นสับกองครับ เราก็ call ตัวนี้นะครับ ตัวใหม่ของเราครับ skill ตัวใหม่ลงมาครับ เมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับ ถ้า vanguard เราเป็นคริสเรนเกรดสามหรือสูงกว่าครับ soul blast การ์ดสองใบนะครับที่มีชื่อต่างกันนะครับ soul blast ไปเลย แล้วก็ call การ์ดเกรดหนึ่ง หนึ่งใบนะครับ แล้วตัวที่ลงมาจะปัด power อีก ห้าพัน ครับ ในเคสนี้เรา call เป็นยุยกะเลยครับ จากนั้นสับกองครับ เรามี unit ในสนามนะครับ ครบ หก ตัวแล้วนั่นเองนะครับ ที่มีชื่อต่างกันนั่นเองนะครับ แล้วก็ยุยกะที่ลงมาก็จะปัด power เพิ่มขึ้นอีก ห้า บาทด้วยนั่นเองนะครับ แน่นอนครับว่าเราก็จะกด text ของคริสเรนก่อนนั่นเองนะครับ Text Act once per turn ครับ ซี บี หนึ่ง ครับ เลือกกดเทคอย่างใดอย่างหนึ่งจากสาม sub text นี้ครับ แต่ถ้าเรามี unit ต่างชื่อกัน สี่ ใบหรือมากกว่า เลือกเป็นกด สอง อย่าง แต่ถ้ามี ห้า ใบหรือมากกว่ากดทุกอย่างแทนนะครับ อย่างแรกคือจั่วการ์ดหนึ่งใบ Energy ชาร์จสามหน่วย อย่างที่ สอง เลือกอยู่ในหนึ่งตัวปัด หมื่นห้าพัน เลือกเป็นฟันเซตนะครับ และ skill ของฟันเซตเมื่อนี้ถูกเลือกจากความสามารถของคริสเรนที่เป็น vanguard ครับคริสเรนก็จะปัดเพิ่มอีก หมื่น นะครับ และความสามารถ sub text ที่ สาม นะครับ unit นี้บวกหนึ่งคีนั่นเองนะครับเท่าว่าคริสเรนของเรานะครับจะตีอยู่ที่ ยี่สิบสาม สองคีนะครับจากนั้นครับเราก็เริ่ม battle เลยนั่นเองนะครับเริ่มจากอันแรกก่อนครับตัวนี้ครับตีไปก่อนครับ สิบแปด ครับเบาๆหน่อยครับไม่เป็นไรครับอันนี้เราจะยังไม่ให้ยุย boost นะครับก็ให้ฟรานเซตตีไปก่อนแล้วก็ฟรานเซตตีปัดอีก ห้าพัน นะครับแล้วถ้าสมมติว่าเรามี unit ต่างชื่อกัน สาม ใบในสนามมันก็จะปัด ห้าพัน อย่างที่ผมปัดไปนะครับแต่ถ้าเกิดมี unit สี่ชื่อต่างกันนะครับจบ battle ก็จะดีด rear เรากลับขึ้นมือได้นะครับอันนี้ก็จะตีออก สามหมื่น นะครับตั้งแต่อีกฝ่ายยังเป็นเกรดสองนะครับก็ขอ สองหมื่นห้าพัน นะครับตีเสร็จเราจะดีดตัวนี้กลับขึ้นมือนะครับเอามาทำ combo ต่อนะครับจากนั้นคิสเรนตีนั่นเองนะครับทีนี้เราก็จะกด skill ของตัวนี้ครับก็คือตัวทำ wave ของเราครับ เมื่อคิสเลเราทำการโจมตีใส่ vanguard นะครับจ่ายสามจี้ครับ เอามันเข้า soul ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็เลือก rear หนึ่งใบของเราทำการลุกครับ จากนั้นตัว boost ชะตากรครับ จ่ายสามจี้ครับ อีกฝ่ายต้องปาการ์ดเกรดต่างกันสามใบในการการ์ดจากมือนั่นเองนะครับหรือถ้าอีกฝ่ายไม่อยากปานะครับก็ปา พี จี ได้หรือ no guard นั่นเองนะครับก็จะเป็นตัว boost สิบสามก็ว่ามันจะตีอยู่ที่ ยี่สิบแปด สามสิบหก สองคิสองไดนั่นเองครับถือว่าแรงสุดๆเลยครับจากนั้น twin drive ครับบอร์ดครับคีครับสมมติว่าเขาปา พี จี แล้วกันนะครับเราก็โยนข้างให้ฟรานเซตให้หมดเลยนั่นเองนะครับ ชึบทีนี้ฟรานเซตเราจะตีครับแน่นอนว่าเทคฟรานเซตไอปัด ห้าพัน มันไม่ once per turn ครับแล้วเรามี unit ชื่อต่างกัน สาม ใบใช่ไหมครับมันจะปัดอีก ห้าพัน แล้วก็มีชื่อ สี่ ใบต่างกันจบ battle ก็ดีด rear หนึ่งใบกลับขึ้นมือนั่นเองครับก็ตีไปเลยครับมันจะตีที่ สาม ห้า สี่ ห้า ห้าหมื่น ห้าหมื่นแปด นั่นเองนะครับสองคินะครับที่เราได้เช็คคิไปนะครับต่อมาครับเทคยุยนะครับโซบลัช ดีดฟรานเซตนะครับและฟรานเซตดีดยุยกะนั่นเองนะครับเราก็จะเหลือบอร์ดอยู่แค่ตัวเดียว pure ๆครับพร้อมกับมือประมาณนี้นั่นเองครับหลังจากนี้ครับเราก็จะไปเส้นห้ากันเลยแล้วกันนะครับผจญภัยไปด้วยกันครับเอื้อเอื้อนะครับอ่าแล้วก็ปากาสักหน่อยนะครับอ่ะขีไปนะครับขีไปนะครับมี พี จี ป่ะอ่าไม่มีนะครับอ่ะปาไปก่อนนั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วกันชุบ แล้วก็ stand and draw ครับ persona ride ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบแถวหน้าปัดเพิ่มอีก หมื่น นั่นเองนะครับทีนี้แหละครับความบันเทิงก็จะเริ่มขึ้นแล้วนั่นเองนะครับกับการเล่นของเรานะครับแน่นอนว่าตัวบูชตาก้อนก็จะปัด ห้าพัน ด้วยนั่นเองนะครับ เราขอยุยกะมาก่อนครับกันลืมนะครับแน่นอนว่าไอ้ตัวนี้ครับเมื่อตีมันก็จะปัดหมื่นด้วยนั่นเองครับถือว่าแรงมากครับขอตัวนี้มาก่อนครับแล้วก็คอฟันเซ็ตนั่นเองนะครับแน่นอนว่าลืมไปครับชาร์จ สามจี ด้วยนั่นเองนะครับทีนี้บอร์ดเราครบแล้วนะครับและแน่นอนว่ายุยกะนะครับมีตัว call ลงมาก็ปัดเพิ่มอีก ห้าพัน นั่นเองนะครับถือว่าท่าก็แรงใช้ได้อยู่นั่นเองครับจากนั้นกด Text Act ของ Krysrain ครับ ซี บี หนึ่ง กด sub text ทั้งหมดเลยนั่นเองครับก็คือจั่วหนึ่ง ชาร์จ สาม จี้ ปัดตัวหนึ่งหมื่นห้าปัดฟันเสร็จไปหมื่นห้า และแน่นอนว่า skill ฟันเสร็จปัดคริสเรนไปหมื่นหนึ่ง แล้ว van บวกอีกหนึ่งคินี่เรียบร้อย สวยงามนะครับ โอ้จั่ว over ซึมส้วม จากนั้นก็เริ่ม battle เลยนั่นเองนะครับแน่นอนว่าตัวแรกตีก่อนนะครับ skill ตัวนี้ครับเมื่อตีครับถ้า vanguard เป็นคริสเรนครับแล้วเราเลือกนะครับ unit ที่ต่างชื่อกันสี่ใบนะครับตัวนี้ปัดหมื่นนั่นเองครับก็ตีไปเลยครับมันจะออกอยู่ที่ สามสิบแปด นะครับโคตรแรงนะครับฟันเสร็จตีไปเลยครับ skill ฟันเสร็จครับมี unit ต่างชื่อกันสามใบ up นะครับปัดอีก ห้าพัน นะครับแล้วก็จบ battle ดีด rear ขึ้นมือแต่เราไม่ต้องกดก็ได้ครับเพราะยังไง Divide skill ก็ดีดทุกตัวกลับขึ้นมือแล้วครับ สี่ สาม ห้า สาม นั่นเองนะครับโคตรแรงนะครับแล้วสุดท้ายนะครับก็คือคริสเรนตีนั่นเองนะครับผมขอกดเทคของเจ้าตัวนี้เลยแล้วกันนะครับเพราะจี้มันเหลือนะครับ สามใบนะครับ เข้า soul จั่วหนึ่ง ลุกครับลุกเฉยๆครับเพราะยังไงก็ดีดขึ้นมืออยู่แล้วนั่นเองนะครับแค่กด text ให้ soul มันครบเฉยๆ van เราก็จะตีอยู่ที่ สาม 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 แปด สี่ สิบหก สองคิแล้วก็จ่ายสามจี้ครับทีเนี้ย เลนเนี้ยมันก็จะตีแรงมากๆเลยนั่นเองนะครับขอเกรดต่างกันสามใบจากบนมือมากาดครับถ้าอีกฝ่ายไม่มี พี จี นะครับหรือไม่ก็ no guard ไปเลยครับจากนั้นครับเราก็ twin drive ครับลุ้นว่าคริสเรนเราจะมีพลังเพิ่มหรือเปล่าครับเอา heal trigger ครับนี่แน่นอนว่า heal มิโคโตะซะด้วยนะครับปัดหมื่นออคริสเรนไปเลยครับชึบ ใบที่สองครับคิครับ นี่ครับหมื่นคินะครับเรียบร้อยสวยงามครับจากนั้นครับเรากด skill Divide skill เลยครับของคริสเรนครับดีด rear guard ทุกใบของเรากลับขึ้นมือครับ แล้ว call rear ตัวนั้นมาได้หนึ่งใบครับ ก็ call เป็นตัวนี้เลยครับและ rear ตัวนี้ครับจะได้รับพลังทั้งหมดนะครับของคริสเรนและก็ critical ทั้งหมดนั่นเองครับคริสเรนตอนนี้มีพลัง ห้าหมื่นสามพันสามร้อย คีครับตัวนี้ก็จะ ห้าหมื่นสามพันสามร้อย คีแล้วตัวนี้ก็มีเทคเมื่อลงครับถ้าไม่กัดเราเป็นคริสเรนครับ soul blast การ์ดสองใบนะครับที่มีชื่อต่างกันนะครับและ call เกรดหนึ่งลงมาได้หนึ่งตัวนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าความจริงแล้วนะครับเราก็อยากจะ call โอโปริสนะครับแต่แน่นอนว่าโอโปริสเรา อยู่บนมือนั่นเองนะครับก็ในเคสนี้ call เป็นอันนี้ก็ได้ call เป็นยุ้ยมาก็ได้ call เป็นยุ้ยมาครับ และยุ้ยที่ลงมาก็จะปัดอีก ห้าพัน นั่นเองนะครับ และรวมจากเพออีกก็ยุ้ยก็จะตีออก ยี่สิบสาม นะครับซึ่งแน่นอนว่าเลนนี้ก็จะตีออก ยี่สิบสาม ใช่ไหมครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับอย่างเจ้าตัวที่เรา call จาก Device Skill ของเรานะครับถ้ามันกับอีกฝ่ายเป็นเกรดสามสูงกว่าก็จะปัด ห้าพัน นะครับก็จะตีอยู่ที่ ห้าแปดสาม ขีนะครับก็ถือว่าแรงใช้ได้อยู่นั่นเองนะครับนี่แหละครับก็คือวิธีการเล่นของคริสเรนใน patch บอกห้านะครับที่บอกได้เลยว่าเสถียรกว่าเดิมมากขึ้นมากๆเลยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเริ่มก่อนนี่ก็แทบการันตีปิดเขาตายได้เลยครับถ้าอีกฝ่ายไม่มี พี จี นะครับถือว่าเป็นหนึ่ง deck นะครับที่เจ๋งไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับสำหรับชะตากรแห่งการไม่หยุดนิ่งคริสเรนนั่นเองนะครับโอเคนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ deck profile ของเจ้าคริสเรนนั่นเองนะครับ บอกตามตรงเลยว่า deck เนี้ยหลาย ๆ อย่างนะครับมาเสริมให้ deck ของมันแข็งแกร่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ride line นะครับสามัญใหม่ชมพูอย่างเซนาอาควานะครับที่ดันเล่นกับคริสเรน work นะครับเพราะคริสเรนติดเผ่า mermaid นะครับถึงแม้ deck เนี้ยจะทำ สี่ wave ได้โดยไม่ต้องพึ่ง Divide Skill อีกต่อไปนะครับหรือแม้กระทั่งหา puzzle หาบอร์ดหาของต่าง ๆ นะครับง่ายยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ deck เนี้ยก็ยังมีข้อเสียอยู่นะครับก็คือ deck เนี้ยมือทิปค่อนข้างเยอะนะครับคิดดูเลยครับว่ามันดีด rear กลับมาครับก็คือเราจะมีมือ ห้า บาทเต็มไปหมดเลยครับก็คือบีแต่ shield ห้าพัน นั่นแหละทำให้การการ์ดนะครับค่อนข้างยากครับเวลาเราเจอ deck ที่โถมแรงๆแห่แรงๆนั่นเองนะครับเพราะว่ามือทุกใบของเราที่ดีดขึ้นมือไปก็คือ combo piece ของเรานั่นเองนะครับแต่โดยรวม deck เนี้ย การที่มาถึง patch box ห้าแล้วมันเล่นได้ขนาดนี้ผมถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสตาร์กรนะครับที่ค่อนข้างเก่งพอสมควรเลยครับแต่ถ้าเทียบกับสตาร์กรตัวอื่นก็อาจจะด้อยกว่าหน่อยนั่นเองครับแต่โดยรวมถือว่าเสถียรเยอะและเก่งขึ้นเยอะแล้วก็ตีแรงสุดๆเลยนั่นเองนะครับแน่นอนว่าขอขอบคุณน้องบอสมากๆครับที่ให้ลองเล่น deck นี้นะครับไม่งั้นก็ไม่รู้หรอกครับว่า deck นี้มันสุดยอดขนาดนี้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย